กิเพ็ญผกานะคะหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะยูกิเองก็ถือได้ว่าเธอเนี่ยก็มีผลงานนะคะ ปล่อยออกมาให้เราเนี่ยได้รับชมกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มีผลงานที่น่าประทับใจเนี่ยนะคะแล้วก็มีการแบบว่าอัปเดตงานเนี่ยออกมาอยู่ตลอดเลยเรียกได้ว่ายูกิเพ็ญผกานะคะเธอก็ได้มีการอัปเดตคิวงานของเธอเนี่ยออกมานะคะ ให้เราเนี่ยได้เห็นกันก็ถือได้ว่างานเนี่ยแน่นมากๆ มีงานแทบจะทุกวันเลยนะคะสำหรับงานของยูกินั่นเองนะคะ ก็มีในหลายๆจังหวัดทั้งโซนภาคกลางโซนภาคอีสานอะไรอย่างนี้นะคะแฟนๆก็สามารถรอติดตามนะคะแล้วก็รอสนับสนุนผลงานของยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำกันเนี่ยได้เลยนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่ายูกิเองนะคะ เธอเนี่ยก็ได้มีการไปทำการแสดงนะคะ โดยงานในครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นงานในวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นงานอยู่ที่วัดหนองยายบู่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราได้เห็นยูกิเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเธอถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวแบรนด์ของเธอเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกาแบรนด์นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าครั้งนี้เราก็ได้เห็นทีมงานแดนเซอร์ทีมงานอาจารย์นักดนตรีต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเล่นดีกันมากๆเลย แล้วก็แฟนๆชาวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็มารับชมกันเนี่ยเยอะจริงๆนะคะ เราก็ได้เห็นกันนะคะแฟนๆก็ต่างมีการไปรับชม แล้วก็มี feedback นะคะพูดถึงเนี่ยเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ครั้งนี้นะคะสำหรับยูกินะคะ เธอก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัวของเธอนะคะ โดยเธอก็ได้มีการโพสต์ว่าสำหรับวันนี้หนูขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง จากพี่ๆแม่ๆพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอบคุณที่มาถ่ายรูปกับหนูนะคะ ขอบคุณของฝากจากทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรี ขอบคุณทีมเครื่องเสียง ขอบคุณพี่ๆแดนวันนี้อาจจะผิดพลาดไม่มากก็น้อย ด้วยเวลาเตรียมตัวก็น้อย ทีมอาจารย์นักดนตรีก็ไม่ใช่ทีมที่จะเล่นประจำให้หนู ทีมเครื่องเสียงก็ไม่ใช่ทีมที่จะมาประจำให้หนู เราไม่ได้ซ้อมใส่กันอาจจะมีผิดพลาดบ้างในบางอย่าง หนูต้องกราบขอโทษทุกๆท่านด้วยนะคะ หนูเองก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ขอบคุณกำลังใจดีๆจากทุกคนนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้อความนะคะที่ยูกิได้มีการโพสต์ก็เหมือนว่าเธอก็ได้มีการพูดถึงว่าครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีการซ้อมเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่าผลงานเนี่ยออกมาดีจริง ๆนะคะ เราก็ได้เห็นกันนะคะสำหรับครั้งนี้ก็ถือได้ว่ายูกิเองนะคะ เธอก็เล่นได้อย่างดีมากๆ แล้วก็จัดเต็มความสนุกให้กับแฟนๆนะคะ แล้วแฟนๆก็ยังมีการพูดถึงด้วยว่ายูกิเนี่ยเอาเวทีเนี่ยอยู่จริง ๆนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่หลาย ๆ คนก็ต่างประทับใจนะคะ แล้วก็รอรับชมกันนะคะสำหรับงานต่างๆ เพราะว่าเหมือนว่ายูกิได้มีการอัปเดตอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าในช่วงของวันที่ แปด แล้วก็วันที่ เก้า มีนาคมเนี่ยนะคะ จะมีการซ้อมวงใหญ่อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะคะ ก็น่าจะมีการซ้อมนะคะเพื่อให้แบบว่าผลงานเนี่ยออกมาดีที่สุดประมาณนี้นะคะ ก็รออัปเดตกัน แล้วครั้งนี้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่เราได้เห็นกันแล้วแฟนๆต่างมีการชมกันนะคะ ก็คือทั้งทีมแดนเซอร์นะคะแล้วก็ยูกิเพ็ญผกาเรียกได้ว่าแบบสวยยิ่งใหญ่อลังการมากๆทีมแดนเนี่ยก็เรียกได้ว่าดีทุกคนเลยประมาณนี้แฟนๆหลายๆ คนก็ต่างมีการชมกันนะคะ รวมทั้ง costume เสื้อผ้าอะไรต่างๆเรียกได้ว่าแต่ละชุดเนี่ยก็คือสวยอลังการจริง ๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราได้เห็นอีกหนึ่งผลงานของยูกิที่ครั้งนี้เธอก็ได้มีการไป ทำการแสดงนะคะ ก็เชื่อได้เลยนะคะว่าแฟนๆเนี่ยก็น่าจะประทับใจนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันอย่างแน่นอนยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะให้กับเธอกันได้และนี่ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจให้ด้วยนะคะ